อ๋อ อ๋อ
บอยรู้ยังว่าอะไรทำอะไรได้รู้ยัง
เฮ้ย
เออไอ้ดัสคืออะไรวะ
เฮ้ย
บอยบอย
เฮ้ย
กดกด A กด
เออ
A เพื่อกด spacebar เพื่อหยิบกด
เออเออ
A เพื่อใช้ D dash
เออ
งงไหม
spacebar เพื่อหยิบ
W โยน
A เพื่อใช้
เออ
เออโยนโยนใส่
เข้าได้สัก
กระบาลแม่ง
แล้วดัสอะ
ที
ปุ่มดีอะ
ดัตตัว D เนี่ย dash อะ
เฮ้ย
dash
เอาของมาเอาของมาเอากะโหลกมาโว้ย
เนี่ย <laughs> อ่าเลือกเล่นเล่นเล่นหรือยังเล่นยังเอายังเอายัง
คืออะไรวะเนี่ย
ไอเซเบอร์แป๊บนึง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 
เอายัง
ทำอะไรอ่ะแล้วใครทำอะไรบ้างอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วเพื่อนทำอะไรอ่ะเฮ้ยใครทำอะไร
โอ้ยอ่ะ ไอ้
เฮ้ย
เพื่อน
บอย
ทำอะไร
เนี่ยฮัล
อ่ะ
เพื่อน
โหล
โอ้ย
เอาหนังสือมาวางก่อนทำอะไรกันเนี่ยโอ
เฮ้ยฆาตกร้
ฆาตกรฆาตกร
อ่
ฮัลโหล
โอ้ยเอาปืนไป
า
อะไรวะเนี่ยเอาแล้วเพื่อนขยับอะไรไม่ได้เลย
ฆ่ามันเอาปืนไปฆ่ามัน เอาปืนไปฆ่ามันโอ้ย
นี่แน
โอ้โห
่นี่แน่ฆาตกรเหรอ
โอ้ โห
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วเพื่อนต้องทำอะไรวะเนี่ยโอ้โห
บอก
เอาหนังสือมาวางก่อน
มันไล่ตีกู
อ่
ใจเย็น
โอ้แตก
า อ่
เอาแล้วมันกดยังไง
โอ้ย
า
วะ
เอาหนังเขาบอกให้เอาหนังสือมาวางใจเย็นเปิดทำไม
ท็อปพอก่อน
คุณเพื่อน
ท็อปเดี๋ยวไม่
เออ
เอา
ได้เล่น
หนังสืออยู่ไหนวะเนี่ย
เกม
อยู่นี่
ไม่หยิบแล้ว
สนุกกันเหลือ
นี่
หยิบแล้ว
เกินสนุกกันเหลือเกิน
หยิบแล้วหยิบแล้ว
หนังสืออยู่ไหน
เอาหนังสือมา
อยู่นี่อยู่นี่
วะ
วางหนังสือมาวาง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่าไปไปไปยัง
ได้วางเลย
ไปเดินออกประตูเดินออกประตูนี่เดินออกประตูเดินออก
ได้ได้
เดี๋ยวนะ
ประตู
อะไรวะเนี่ย
บอยเดินออกประตู
มันเอาไอ้นี้ออกไงวะเนี่ย
จบ
กดดับเบิลกด spacebar วาง แม่งออกประตูดิออกประตูมา
ตู้ฝั่งไหนเนี่ย
โคตรเกลียนไอ้นี่ก็ยังไม่จบ
ออกแล้วไงวะ
โกเนี่ยโบบอยออกมาดิออกมานั่นแหละ
เนี่ยออกมาแล้วเนี่ย
เออเหลือเหลือโมเหลือโม ออกมาเออ
ออกมาต้องออกทั้งหมด
รักษาคนไข้แรกครับผม กด spacebar พร้อมยัง
เลดี้
ไป
อะไรวะหน้าเอาแล้ว
เล่นไงวะเนี่ย
ไหนไหนคนไข้อยู่ไหนคนไข้มาแล้วมาแล้ว
เพื่อนทำอะไรวะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไปเอาคนไข้มาเอาคนไข้
เอารถมึงเอารถเข็นไปรับเขามึงหยิบเขามาไงเขาตายห่าเว้ย
เออ เอารถเข็น
เอาไต่แล้วไต่แล้วเข็นดิเข็นดิเข็น
เราไม่มีปุ่ม
กดเอกดเอกดเอ
ดิ
เอ
เข็น
กด
ธรรมดา
กดเอเข็นมึงกดเอเข็น
เข็นดิ
เฮ้ยพังพัง
นี่กูเข็นเอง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 
เอ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปตรวจเดี๋ยวกูไปตรวจเดี๋ยวกูตรวจเดี๋ยว
เอาแล้วทำอะไรต่อ
ทำอะไรต่อ
กูตรวจเดี๋ยวกูตรวจเดี๋ยวกูตรวจเออกูตรวจแล้วตรวจ
เอ้ย
เนี่ยต้องให้เลือด
แล้วรับรับรับคนไข้ต่อรับคนไข้ต่อคนไข้มาแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
กดอะไรวะลืมแล้ว
เราต้อง
อะไรอย่าขวาง
เราต้องเอายาเราต้องเอายาเรา
รถมันแรง
อะไร
ต้องหายายาเนี้ยยานี้ทำไงวะ ยานี้คือไงวะ
ตัวเนี่ย
ไอ้ยาทำไงท็อปท็อปท็อปยายา น้ำผึ้งเหรอวะ
กดทุกปุ่มเลยละกัน
ยายาไปเอาไอ้
อ๋อโอเค
น้ำผึ้งน้ำผึ้งใส่เครื่องน้ำผึ้งใส่เครื่องโอเคเพื่อนเอาน้ำผึ้งใส่เครื่อง
นี่ดิเอา
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเพื่อนบดยาบดยา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือน
บอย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 รับคนไข้หน่อยบอยรับคนไข้หน่อยคนไข้มา
คนไข้คนนี้จะ ต้องการกินอะไรอ่ะ
มีใครขาดเลือดปะวะ
แล้วบอย บอยคนไข้มาบอย
เฮ้ยขอใบกัญชาให้
ไก่จ้า
ไม่ไม่ใช่กัญชาโว้ย
เดี๋ยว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 
เอาเราเอาเราไม่ใช่เหรอ
บอยเอาคนไข้ บอยนี่นี่นี่
แป๊บนึงหยิบรถเข็นยังไงวะ
กด A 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 เดินไปที่รถเข็นกด A
ไม่คนนั้นต้องใช้สองอันคนนั้นต้องใช้สองอัน
เนี่ยกด A เนี่ยเห็นนะ
เอามาอีกอันหนึ่งเอามาอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ฟให้เดี๋ยวเสิร์ฟให้
แป๊บแป๊บมึงแป๊บมึงแป๊บมึงโอ้ย
คนไข้เต็มไหมเนี่ย ไม่แต่ละคน
เดี๋ยวเป็น
จัดการอยู่ไม่ใช่หรอ
เป็นคนเสิร์ฟอาหารให้แล้วกัน
ไอ เรากดหยิบอะไรนะ
กด A หยิบ A ไอ้ยกด spacebar หยิบ A ใช้
ไปไปไป
ผมขอเป็นผู้
โอเค
เฮ้ยคนไข้ตายแล้วข้างนอกอ่ะ
เสิร์ฟอาหาร
หมอ
เอาอีกอันนึงเอาอีกอันนึงเอาอีกอันนึง ไออันนี้ไม่ทำเสร็จแล้วเนี่ย
โอเค
เอามาดิเอามาดิ เอาไว้ให้หน่อยเอาไว้หน่อย
ไม่ไม่มันต้องใช้สองอันนะอันนี้มันขึ้นสองอันนะต้องเอาไปใช้เครื่องรวมสองอันนะ
ไม่เดี๋ยวเพื่อนไปเพื่อนไปปั๊มหัวใจก่อนจะตายแล้วอ่ะเอา
เฮ้ยรถ
ปั๊มหัวใจ
มาอีกแล้วเหรอ
อ่า ปั๊มหัวใจ <laughs> หยิบแม่งเลยแล้วกัน
อะไรกันครับเนี่ย
เงี้ย ผมจะรักษาคุณเอง
ตรงไหนมีเตียงบ้างวะ
จะตายแล้วคนไข้ดีจะตายแล้ว
มึงเอารถไปรับเขา
เตียงเต็มมาเหรอ
เตียงเต็มเราต้องรักษาทีละคนก่อน
เราต้องรักษา
แล้วคนนี้คืออะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสื้อดำจะตายแล้วชักแล้วฮัลโหล
มึงเอาเครื่องปั๊มหัวใจมึงเอาเครื่องปั๊มหัวใจไปปั๊ม
เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
เออดำ
เขา
เร็ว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 ตัวตัวตัว
กู
เอ้ยเรา
กู
อีใส่โลกเอ
ต้องให้อาหาร
กูผสมยาเอง
เสื้อดำอยู่ไหนวะเนี่ย
อาหารอาหาร
กูผสมยาเองกูผสมยาเอง กูผสมยาเองมึงไม่ต้องเข้ามาในห้องยาเลยนะมึงไปไกลๆกันเลยพวกมึงอ่ะไม่ต้องเข้ามาห้องยาไปไกลเลยอยู่ข้าง
สวยสวย
เอ้ยเอาดีไปเพื่อน
นอก
เฮ้ยคนนั้นต้องการยา
ตรวจโรคตรวจโรค
เอื้อ
อย่าพึ่งเอาก่อนกูจะผสมยารักษาอีกคนนึงโอ้ยไอ้เหี้ยมันรักษาคนนั้นไม่ได
เอาเอาปู่เอาปู่เอาปู่คนนี้ก่อนดิเออ
้
อ่า
เออ
นี่ไง
คนตาย
อุ้ยติดลบสามสิบห้าบ้าบอคอแตก
เรียบร้อย
รถเข็นมันก็ไม่มี
เฮ้ย คนไข้ข้างนอกจะตายแล้ว
เออตายแล้ว
อะไรกันครับเนี่ยนี่มันโรงพยาบาลฆ่าคนนี่หว่า
รถเข็นหายอ่ะรถเข็นอยู่ไหนวะ
ไอ้ยหยิบดิ
การดองศพกันเกิดขึ้น เรียบร้อย
อะไรกันครับเนี่ย ติดลบสองร้อยเก้าสิบ
ถ้าแพ้ก็แค่วอร์ม
ติดลบสองร้อยเก้าสิบ
เอาใหม่เอาใหม่ restart restart restart
อ๋อถาม
เฮ้ยแบ่งหน้าที่กันแบ่งหน้าที่กันก่อนก่อนก่อนว่าแบ่งหน้าที่กันใครใครใครจะไปเอาคนไข้มาใครจะไปเอาคนไข้มา
นะ A
อะไร
ใช้
วะ
W โยนโอเค
คุยกันก่อนคุยกันก่อนใครเอาคนไข้มา
กู
สักครู่ยัง
กูผสมยาเองมึงไม่ต้องเข้ามาห้องยา
อ่าท็อปท็อปผสมยา
เดี๋ยวเพื่อนเองเดี๋ยวเพื่อนไปเอาคนไข้ให้
เลย
อ่าแล้วใครตรวจใครตรวจ
อ่ะเดี๋ยวผมตรวจให้
อ่าแล้วพี่พี่คอยพี่คอยช่วยนะพี่คอยช่วยนะถ้างั้นอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าโอเคไปไปไป เออ
เอ้ยโคตรวุ่นวายอะไรวะเนี่ยไปเอาไว้ที่ตรวจก่อนอย่างแรก
ไปลุย อย่างแรกเลยพี่ถือ
โอเค
เก็บ
ถือ
ว้
โอเค
A
าว
A ก่อนเลย
เราเก็บที่ตรวจแล้ว
ว้าว
รถเข็นรถ
เอาไม่มา
รถเข็นรถเข็นรถเข็นบอยรถเข็น รถเข็น
ไอ้ก
ใส่แล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะ
สวย
า
เฮ้ยยังไม่ฉี่ใส่พยาบาลดิ
บอยจับจับรถเข็นไปนี่ได้เลย
อ่าฆ่าเชื้อครับฆ่าเชื้อ
ใส่เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูติดเชื้ออะท็อป มันขึ้นกูติดเชื้อเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มึงรักษาคนไข้ก่อนใจเย็นใจเย็น
โอเคตรวจตรวจแล้วตรวจเสร็จแล้ว
บอยเอารถเข็นดิบอยไปเอารถเข็นมา
มึงเอามึงเอาคนไข้ขึ้นเตียงก่อนเขานอนอยู่ข้างล่างเอาคนไข้ขึ้นเตียง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วคนนึง
คนแล้ว
เอาบอยเอารถเข็นไปหันจะรถเข็นรถเข็น
ก่อน
ขึ้นแล้วคนนึง
กด A กด A กด A
เออ
เออแล้วเอาไปที่คนเลยเออ
เออส่งอาหารให้พ่อหนุ่มคนนี้เลยครับ
นั่นแหละสวย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่งั้น
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนรับคนไข้เองเพื่อนรับคนไข้ต่อ
อ่า
มาแล้วมาแล้วแล้วคนไข้มาแล้วบอยมาแล้วคนไข้มาแล้วเร็วเร็วเร็ว
ทำไมมันนอนอยู่กับพื้นวะไอ้เหี้ย
อ่า ตรวจตรวจตรวจ
งานงานงาน
เฮ้ยพอเพื่อนเพื่อนผสมไหมเพื่อนช่วยผสมไหม
ให้ให้ให้ทีละคนเอานี้เอาเอาคนนี้ก่อนเออ
คนไข้มาแล้ว
มันรักษาไม่ได้วะ
ไม่ไอไอผสมอันนั้นมันผสมไงวะ
โอเค เตียงเต็มแล้วนะเราต้องรีบเคลียร์แล้วนะโอ้โหมาอีกแล้ว เตียงเต็มแล้วต้องรีบผลิตของให้คนไข้ครับ
รักษาเร็ว
เออทำไงวะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วคนหนึ่ง
เออเสร็จแล้วเอาว่ะเอาว่ะ
สมุนไพรกับอะไรวะน่ะ
เอาว่ะ
นี่นี่เตียงนี้เตียงนี้ว่างครับ
เอ้ยท็อปหลบดี
เตียงนี้ว่างครับ
ตกไปไหนแล้ววะ
เอาขึ้นเตียง
เรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่เอาขึ้นเตียง
ท็อปมันเอาใส่ไงวะ ท็อปมันเอาผสมยังไงอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงหูฟังหูฟัง
ผสมนี่ไงกดเองไง
มันต้องทำก่อนใช่ไหม
ถอยถอยถอยทำเอง ใช่ใช่
เฮ้ยท็อปเดี๋ยวเพื่อนไปเอา
ทำอย่างนี้ก่อน
บอยบอยคนไข้ข้างนอกบอย
กำลังไปกำลังไปเตียงเต็มเตียงเต็ม
เอ้ยคนคนนี้เอ้ย คนนี้ครึ่งหลอดแล้วพี่ตัวดำเนี่ย
เดี๋ยว
ให้ยาพี่ตัวดำหน่อย
ท็อปทำอยู่ท็อปทำยาอยู่ท็อปทำยาอยู่เร็วเร็วเร็วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
รักษาเร็ว
เตียงเต็มอ่ะ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
นี่นี่
ไหนวะ
ลากแกเดี๋ยวเพื่อนลากยายมา
นี่นี่นี่เอาเอาคนดำก่อนคนดำครึ่งหลอด
ยายยายมานี่ก่อนยาย
เอ้ายายลงเตียงมาทำไม
โอ้ต้องเอาคนนี้ก่อนคนนี้ครึ่งหลอดแล้ว
เอ้ยไอหุ่นยนต์มันจะตาย
บอยโยนยายลงข้างล่างแล้วฮัลโหล
เอ้า
อะไรกันครับเนี่ย
ยายรัดคิว
ไอ้ยาย
ทำไม คนนี้ตกเตียงโอ้
แม่ง
โอ้
ปั๊มปั๊ม
อ่า ไม่นะ
เดี๋ยวถามจริง
เออนี่นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้นัว นัวเกิน
ไหนอะไหนอะ
เอ้ยเอ้ยคนนี้ใครอ่ะจะตายแล้วเนี่ยเอือแตก
ไหนอะอันนี้ใครวะเนี่ย จะผ่านตั้งด่านไม่ได้กูด่านจริง
เอ้ย จะตายแล้วเอือแตกติดลบเอือแตก
ชาร์จชาร์จชาร์จ
อ้าวเรียบร้อย
เอือแตกเอือแตก
ยายขึ้นเตียง
ดองคนไข้เยอะ
ครับ
มึงตรวจยายดิ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราลบร้อยยี่ร้อยยี่ห้าแล้วเอ้ย
เอ้ยอะไรเนี่ย
ยาย
บอยจะช่วยยายเอง
หูฟังอยู่ไหนเนี่ย
ยายอะไรบอยมีคนไข้อยู่ที่รถ
เอ้าไปหยิบใครมาวะเนี่ย ชิบหายแล้วรักษากันไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน เฮ้ยทำไมมันมาไวจังวะ
หูฟังอยู่ไหนวะบอยต้องไปช่วยรักษาแล้ววะ
อย่าเพิ่งตายมาแล้วกูมารักษาแล้ว
หูฟังอยู่ที่น้องโมอยู่ฟังที่น้องโม
เอ้ยเอาเอาเอาไอ้ซูเปอร์แมนขึ้นเตียงให้หน่อยเลย
ไม่ทันละ
โอแมน
เอาโอเค
โอ้ย โอ้ยบอยฆ่ายาย
เอายายโต
โอ้ยยายแตกเออ
บอยฆ่ายาย